เพียงง่ายๆเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถปิดวีดีโอไม่ให้เล่นอัตโนมัติได้แล้วนะครับ The Change สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง How to นะครับ เทคนิคการปิดการเล่นวิดีโอบน Facebook นะครับ อันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ปี 2020 ก็คือเวลาเราเลื่อนฟีดข่าว Facebook นะครับ ถ้าเป็นวิดีโอ คือมันจะเล่นอัตโนมัติใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้วเราจะทำไง ถึงจะปิดไม่ให้ Facebook เล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนดูว่ามีวิดีโออีกไหม ถ้าเราเจอวิดีโอมันก็จะเล่นอัตโนมัตินะครับ นี่ เห็นไหมครับ วิธีปิดก็ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยในหน้า Facebook นะครับ กดที่ 3 ขีดบนนะครับ ขวามือ 3 ขีดนะครับ กดปั้งเข้าไป เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แตะเข้าไปเลย การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเราแตะที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว หลังจากนั้น แตะไปที่การตั้งค่านะครับ มาละ การตั้งค่าเสร็จแล้วเลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับ เลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับ จะเจอคำว่าสื่อและผู้ติดต่อ แตะเข้าไปครับ สื่อและผู้ติดต่อ เมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ล่างสุดเลย เล่นอัตโนมัติ เห็นไหมครับ บรรทัดที่ 3 นะครับ จากท้าย การเล่นอัตโนมัติเนี่ยครับ เมื่อเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi เราแตะเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัติ <coughs> ไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับ เราติ๊กถูกช่องนี้ไว้ แล้วกลับไปดูที่ฟีดข่าวกันนะครับ ดูว่าวิดีโอจะยังเล่นอัตโนมัติไหม นั่นเห็นไหมครับ ไม่เล่นแล้วนะครับ เมื่อกี้มีวิดีโออีกหนึ่งอัน ไม่เล่นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> เพียงง่ายๆเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถปิดวิดีโอไม่ให้เล่นอัตโนมัติได้แล้วนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปเคล็ดลับเทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม